ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับน้องๆม.4 นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปพูดคุยกับน้องนะคะ ว่าตอนนี้น้องๆเขากำลังทำอะไรกันอยู่ค่ะ ไปกันเลยค่ะ เราก็อยู่กับน้องๆม.4 แล้วนะคะ เรามาถามน้องๆค่ะว่าตอนนี้น้องๆทำอะไรกันอยู่ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับน้องเลยกันก่อนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ น้องช่วยแนะนำตัวก่อนได้ไหมคะ
ผมนายกฤษดาเวชิมาเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ครับ
แล้วน้องกำลังจะประดิษฐ์สิ่งของในรูปแบบใดอยู่คะ
ผมก็กำลังประดิษฐ์ปิ่นโตจากไม้ไผ่แล้วก็กระบอกน้ำจากไม้ไผ่อยู่ครับ
น้องมีความคิดหรือแนวคิดยังไงคะที่นำไผ่มาเป็นสิ่งประดิษฐ์อะค่ะ
เพราะว่าในชุมชนตลิ่งชันมีไม้ไผ่อยู่มาก พวกผมเลยคิดที่จะนำไม้ไผ่มาประดิษฐ์สิ่งของให้เกิดประโยชน์ครับ
น้องใช้ไผ่ชนิดไหนในการประดิษฐ์คะ
ใช้ไผ่ป่าครับ
แล้วไผ่ป่าค่ะมีข้อดียังไงคะ
มันหนาแล้วก็ทนมาก
ที่น้องประดิษฐ์อะค่ะน้องใช้ส่วนไหนของไผ่คะในการประดิษฐ์กล่องใส่ของค่ะ
ใช้ส่วนป้องของไม้ไผ่ครับ ตัดจากข้อขึ้นมา 6 เซนครับ
น้องช่วยบอกประโยชน์ของกล่องใส่ของอเนกประสงค์จากไม้ไผ่ให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมคะ ว่ามันมีประโยชน์ยังไง
ก็สามารถใส่ของจิปาถะเล็กๆน้อยๆเช่น ลูกปัดหรือเครื่องประดับต่างๆครับ อันนี้นะครับสามารถใส่น้ำหรืออุปกรณ์การเรียนได้ครับ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลและความร่วมมือที่ให้ในการสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะคะ